ដាក់ สมุนไพรพัง
หอมมาก ใส่ด้วย ใส่ทั้งดอกเลย
คนกินดอกเปล่า
คนกินไม่ดอกนะคะ นี่นะคะอุ้ยกระดูกอ่อน
โอ้เฮีย
เปื่อยเปื่อย สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องพ่อมุนิน ชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมาต้ม เนื้อนะคะ เราจะมาต้มแซ่บเนื้อ อันนี้ก็เราซื้อเนื้อมานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นเครื่องเตรียมก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยมาหั่นเนื้อทีหลัง วันนี้เราจะต้มแซ่บ หอม เรามาอยู่กับท่อมนะคะ อาจจะ ร้อนหน่อยๆ ใส่ข่าไป ใส่เครื่องเยอะๆนะคะ จะช่วยดับคาวนะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ก็ ข่า
เอาอะไรมาปิด หาอะไรมาปิด
แล้วก็ ทุบข่านะคะ ก็หั่นท่อน เกลือค่ะ เอาเกลือให้หน่อย ใส่เกลือลง นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ผงนัวเราลงไปนะคะ สมุนไพร
ธรรมชาติ
จากธรรมชาติใส่ลงไป อันนี้นัวนะคะ อร่อย น้ำคงไม่เหลือ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปต้มเลยนะคะ ด้านในพื้นไหนรูดเล็บนะอะตุยอะตุย
ใส่อีกไหม
ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เราก็มาหั่น รอ วันนี้นะคะ บรรยากาศก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ลมนิดๆแล้ว เริ่มหนาวแล้ว เพิ่งแต่จะหนาวนะคะ ชลบุรี ถ้าตามบ้านนอกเราตอนนี้ก็-19 องศาแล้ว
ลบเลยเหรอ
โอ้ ไม่ใช่ 19 องศา ไม่ใช่ลบหรอ
อันนี้คือต้มแซ่บใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้มแซ่บ อันนี้หนังจะเหนียวมาก ตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วเนาะ เราหอมมากเลย แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเทเนื้อลงไปเลยนะคะ เอาเนื้อเราเยอะ
กี่กิโล
3 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเพิ่มนะคะ น้ำมันน้อย โอเค เดี๋ยวเราต้มให้มันเปื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว เราใส่ไปละ เดี๋ยวเรารอสักพัก เราใช้เตาฟืนนะคะ มันจะควันหน่อยๆเนาะ แต่ ร้อนเร็ว โอเคค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งระหว่างรอนะคะ ระหว่างเนื้อรอเนื้อให้มันเปื่อยเนาะ เรามาเก็บผักชีใบเลื่อยนะคะ ไปใส่ นะคะ ได้ละ เสร็จแล้วนะคะ เราได้แล้วไป เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาด ตอนนี้มันหลายชั่วโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเรา มาตัก กินกัน เปื่อยแล้วนะคะ น่าจะหอมมากเลยทุกคน น่าจะอร่อยมากอ่ะ ใบเลื่อย ไอ้เยอะเลยสัก
ถ้าใส่แกงก็ต้องหั่นใหญ่ๆยาวๆใช่ไหม
นี่ก็ได้ ชีหน่อยๆ ใส่พริกผง
ใส่ข้าวคั่วด้วยนะ
ใส่ข้าวคั่ว
ทำไมเขาต้องใส่ข้าวคั่วด้วย
เอา
หอม
ความหอม เธอไม่เคยใช่ไหม
มันเป็นสูตรเหรอ เคล็ดลับ
ใส่ดีขม
ของอร่อย
ดีเทียม ใส่เข้าไป
ใส่น้อยอร่อยร้อยอ๋อสวัสดี
ใส่เยอะขมเยอะ
ใส่เยอะขมเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
ต้มเนื้อต้มแซ่บสมุนไพร
หอมนะคะทุกคน หอมมาก
ដាក់ สมุนไพรพัง
ใส่ด้วย ใส่ทั้งดอกเลย
คนกินดอกเปล่า
คนกินไม่ดอกนะคะ นี่นะคะอุ้ยกระดูกอ่อน
โอ้เฮีย
เปื่อยเปื่อย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกัน
เทรน
แทน เสร็จแล้วนะคะ
มาแล้วจ้า
ต้มแซ่บของเราเสร็จแล้ว
ต้มขม
ต้มขม เนี่ยนะคะ น่าจะ อร่อย ข้าวเหนียว
มันขมไหม
ฮอนๆนะจ๊ะ
ต้องกินกับข้าวเหนียวนะคะถึงจะอร่อย
ขม
อะไร
แซ่บ ฮอนๆเลยนะคะ ถ้าตีไปแล้วนี่ก็ เกือบ2 ชั่วโมงได้นะคะ ที่เขาต้ม
ต้มจนเปื่อยเลย
เปื่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะเหนียว เนื้อนี่มันจะเหนียวถ้าเราแบบต้มแป๊บเดียวอะ แต่นี่แบบต้มเปื่อยมาก อร่อย
ใครฟันไม่ดีกินไม่ได้นะคะ ของอร่อย สุดยอดจริงๆเลยเฮ้ย อร่อยเหาะ
ขนาดกระดูกอ่อนนะคะ เปื่อย
อ๋ออันนี้เหมือนสมุนไพรจังเลย
ต้มแซ่บใส่สมุนไพร
ใช่เลย
ยอดสมุนไพร
กินแล้วนอนหลับสบาย
อร่อย
ละเลียนาด
ละเลียดนะทุกคน
ไม่ใช่คนลาวเหรอ ดูจากการหยิบข้าวเหนียว ติดมือ
ติดมือ
คนเขมร คนเขมรกระเดะกิน ข้าวเหนียว มาเด้อทุกคนมาเด้อ
ขมนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ บรรยากาศอยู่กระท่อม อากาศก็นะคะ หนาวๆหน่อยๆ มีลม สด ต้มขมนะคะ แซ่บแห้ง แซ่บ นะคะว่า เรา นี่นะคะเดี๋ยว เราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยว เราจะไปกินต่อนะคะเดี๋ยว ถ้ายังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
กด Subscribe
ฝากคอมเมนต์ ใต้คลิปด้วยนะคะ จะให้เราทำอะไรนะคะแต่วันนี้ต้มขมอร่อยมากเลยนะคะ ฝากติดตาม ช่องเราด้วยนะคะพ่อมุนิน ชาแนล
บ๊ายบาย
สุดท้ายสวัสดีค่ะ